สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jidabha Kayankarn รหัสนิสิต 6130302096 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการจำลองการเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยโปรแกรม PyroSim ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากการคำนวณ mesh ก่อนค่ะ โดยที่เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ FDS Mesh ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ข้อมูลขนาดห้องลงไปค่ะ โดยที่จะให้ x min เนี่ยเป็น 0 แล้วก็ x max เนี่ยเป็น 5 นะคะ ส่วนความยาวเนี่ย y ก็จะให้เป็น 6 เมตรค่ะ ความสูงแกน z ก็จะให้เป็น 3 เมตรค่ะ แล้วก็จะให้ heat release rate นะคะ หรือว่าอัตราการปลดปล่อยความร้อนเนี่ย เท่ากับ 3,600 กิโลวัตต์ค่ะ ต่อไป density นะคะ ก็จะเป็น density ของอากาศค่ะ ก็จะให้เป็น 1.204 กิโลกรัมต่อเมตรกำลัง 3 ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ตามที่เว็บกำหนดเลยค่ะ กดที่ calculate ค่ะ แล้วก็จะได้ค่าออกมาค่ะ จะมี coarse moderate แล้วก็ fine ค่ะ เราจะเลือกเป็น moderate นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกค่าที่ละเอียดมากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้โปรแกรมเนี่ยไม่รันหรือว่ารันนานเกินไปนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าแบบ moderate เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีจำนวนเซลล์ทั้งหมดเนี่ย 25,920 เซลล์นะคะ แล้วก็จะได้ IJK ตรงนี้ออกมานะคะ เมื่อเราได้ IJK ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะไปกำหนดใส่ใน mesh ค่ะ โดยที่ในช่องนี้เราก็จะกำหนดเป็นกว้างยาวแล้วก็สูงค่ะ ส่วน IJK เมื่อกี้นะคะ เราจะมาใส่ใน X cell Y cell แล้วก็ Z cell ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็โอเคค่ะ ในการรันของห้องนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 53 นาทีค่ะ โดยที่กำหนด simulation parameter นะคะกำหนด end time ไว้เนี่ยที่ 180 วินาทีค่ะ เมื่อเรากำหนด mesh เสร็จแล้วกำหนดขนาดห้องเสร็จแล้ว เราจะไปกำหนด reaction ค่ะ โดยที่เราจะกำหนดให้ reaction เนี่ยเป็น polyurethane ค่ะ หลังจากที่เรากำหนดเป็น polyurethane แล้วนะคะ เราก็จะต้องไปกำหนด material ต่อค่ะ ซึ่ง material ของห้องนี้เนี่ย มีคอนกรีต โฟม ยิปซัม steel แล้วก็ tile material นะคะ yellow pile ค่ะ ต่อไปเมื่อเรากำหนด material เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกำหนด surface ต่อค่ะ โดยที่อย่างแรกที่กำหนดเลยก็คือจะเป็น pile นะคะ Pile เนี่ยก็จะมาใช้ในส่วนของโต๊ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นยิปซัม ในส่วนของยิปซัมเนี่ยก็จะกำหนดให้มันเป็นส่วนฝ้าข้างบนนะคะ ต่อไปค่ะ คอนกรีตนะคะ เราก็จะใช้คอนกรีตเนี่ยมาทำเป็นส่วนบริเวณผนังของห้องค่ะกำหนดให้เป็นคอนกรีตค่ะ Steel เนี่ยเราก็จะมากำหนดเป็น ฐานของเตียง แล้วก็ในส่วนของเก้าอี้ค่ะ ต่อไปนะคะ tile ค่ะ เราจะกำหนดให้ tile เนี่ยเป็นส่วนของพื้นค่ะ ต่อไปนะคะ upholstery ค่ะกำหนด upholstery เนี่ยแทนให้เป็นในส่วนของที่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะที่นั่งค่ะ แล้วก็รวมถึงกองหนังสือด้วยค่ะ ต่อไปนะคะกำหนด burner ค่ะ เนื่องจากในการจำลองเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ ในส่วนที่ไหม้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกองหนังสือนะคะ เราก็จะกำหนด burner ไว้เนี่ยที่บนหนังสือแต่ละกองเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเรากำหนดทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วาดทุกอย่างออกมาเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องไปกำหนด Site Temperature ค่ะ เราก็จะกำหนด Site Temperature นะคะ ตัวนี้ค่ะ เอาไว้เพื่อวัดอุณหภูมินะคะ ซึ่งในห้องเนี้ยเราจะไว้บริเวณกึ่งกลางของห้องค่ะ โดยที่จะขนานกับแกน y นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นของ velocity ค่ะ ก็จะใช้ในการวัดความเร็วของอากาศนะคะ ในการเข้าออกนั่นเองค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะไว้บริเวณกึ่งกลางของประตูนะคะ โดยจะขนานกับแกน y เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นไซส์ในส่วนของ visibility นะคะ ในส่วนนี้เราจะเอาไว้วัดระยะในการมองเห็นนะคะ ก็คือเราจะไว้บริเวณกลางห้องเลยนะคะ โดยที่เราจะให้ขนานกับแกน x ค่ะ ต่อไปค่ะ จะกำหนด thermocouple นะคะ ไว้บริเวณจุดกึ่งกลางห้องค่ะ แล้วก็จะมีการแยกลงไปอีก 5 อันนะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะห่างกัน 0.3 เมตร หรือว่า 30 เซนค่ะ โดยที่แต่ละจุดเนี่ยเราก็จะไว้วัดอุณหภูมิในจุดต่างๆนะคะ ว่าต่างกันขนาดไหนค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูเลยนะคะว่า เมื่อทำการเผาเนี่ยมันเป็นยังไง ค่ะ อันนี้เป็นแบบที่ยังไม่มีสปริงเกิลนะคะ จะเห็นว่าเมื่อไฟลุกเนี่ย จะเป็นการไหม้แบบสูงขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะเปิด Site Temperature ให้ดูค่ะ ก็คือจะเห็นว่าในส่วนของข้างบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยก็จะมีความร้อนนะคะ สูงถึง 620 องศาเซลเซียสเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาดู velocity นะคะ ซึ่ง velocity เนี่ยเอาวัดความเร็วของอากาศที่เข้าออกค่ะ ก็จะเห็นว่าความเร็วเนี่ยมันไปสูงถึง 1.5 เมตรต่อวินาทีนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู visibility นะคะ หรือว่าเป็นระยะการมองเห็นนั่นเองนะคะ เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของสีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนที่มองเห็นนะคะ ส่วนในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เริ่มมองไม่เห็นหรือว่าไม่เห็นไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดเป็นควันให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยยังมองเห็นอยู่ แต่เมื่อพอไฟเนี่ยเริ่มไหม้แล้วนะคะ จะเห็นว่าควันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูห้องแบบที่มีสปริงเกิลกันบ้างค่ะ ซึ่งจะกำหนดให้สปริงเกิลเนี่ยอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางห้องเหมือนกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่ม พอเริ่มมีการไหม้นะคะ เนี่ยก็จะเห็นว่าควันอ่ะมันสูงขึ้นไปข้างบนทำให้สปริงเกิลเนี่ยมันติดอย่างรวดเร็วนะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูในส่วนของ temperature นะคะ จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะร้อนนะคะ เหมือนกับที่ไม่มีสปริงเกิลเลย ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 20 วินะคะ ก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยยังไม่ดับ แต่ว่าจะเห็นว่าอุณหภูมิของห้องเนี่ยลดลงนะคะ จะเห็นว่าเริ่มไม่ค่อยมีสีแดงแล้วค่ะ ค่ะ ในส่วนของระยะของการมองเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อสปริงเกิลติดนะคะ ก็คือสปริงเกิลเนี่ย จะไม่ได้ช่วย ทำให้ควันเนี่ยหายไปนะคะ ระยะการมองเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินอยู่ดี ก็คือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกราฟทั้ง2ตัวนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกราฟห้องที่ไม่มีสปริงเกิลค่ะ ก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะคือเทอร์โมคัปเปิลตัวแรกนะคะเริ่มติดนะคะ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ย พุ่งสูงขึ้นไป เกือบจะ 700 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มสูงขึ้นไปอีก จนถึงประมาณ 700 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วไฟเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้น้อยลงมากค่ะ แล้วก็จะคงที่ไป ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ ตัวที่1นะคะ ก็จะประมาณเดียวกันเลยค่ะ ก็คือ อุณหภูมิเนี่ย จะไม่ได้ลดลงมาเยอะนะคะ หลังจากที่ ไหม้แล้ว ไปดูตัวที่2ค่ะ ก็เป็นเหมือนกันค่ะ ตัวที่3และตัวที่4นะคะ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้ลดลงมา ต่างกันมากนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดู ในส่วนของตัวห้องที่มีสปริงเกิลกันบ้างค่ะ นี่นะคะจะเป็น กราฟเทอร์โมคัปเปิลนะคะ ตัวบนสุดนะคะ ของห้องที่มีสปริงเกิลค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อไฟเนี่ยลุกใช่ไหมคะ ไปจนถึงจุดที่ ร้อนพอที่จะให้สปริงเกิลทำงานนะคะ จะเห็นว่าเมื่อสปริงเกิลทำงานเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิในห้องนะคะ ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะลดลงไปเนี่ย จากอุณหภูมิเกือบถึง500นะคะ จะลดลงไปเกือบถึง100เลยค่ะ มาดูตัวที่1ค่ะ ก็เป็นในทำนองเดียวกันนะคะ ก็คือเมื่อสปริงเกิลทำงานเนี่ย จะเห็นว่า อุณหภูมิที่เคยสูงเนี่ย มันจะลดลงเร็วมาก ตัวที่2 ตัวที่3 แล้วก็ตัวที่4นะคะ ตัวที่5 จะเป็นในทำนองเดียวกันเลยค่ะ ก็คือจะเห็นว่าข้อแตกต่างระหว่างห้องที่มีสปริงเกิลกับห้องไม่มีสปริงเกิลนะคะ ก็คือห้องที่ มีสปริงเกิลเนี่ย คือไฟอาจจะไม่ได้ดับทั้งหมด แต่ว่าจะทำให้อุณหภูมิภายในห้องนะคะ ลดต่ำลงค่ะ แต่ว่าจะเห็นว่าห้องที่ไม่มีสปริงเกิลเนี่ย อุณหภูมิก็จะลดเหมือนกัน แต่ว่า จะไม่ได้ลดเยอะเท่าห้องที่มีสปริงเกิลนะคะ ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ